ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมขาวันนี้เราจะไปดูกันคู่จิ้นกันบ้างค่ะคุณผู้ชมขาว่าแต่ละคู่เนี่ยเขามีการสลับคู่สลับขั้วกันแล้วนะโดยเฉพาะช่อง สาม เอส ดี ค่ะเขามีการสลับขั้วคู่จิ้นกันใหม่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมขาสามคู่สามรสชาติที่มาเปลี่ยนแล้วก็สลับกันนะคุณผู้ชมนั่นคือคู่แรกเลยค่ะคุณผู้ชมขาญาญ่ามาริโอณเดชน์แล้วก็คิมเบอรี่และอีกหนึ่งคู่ค่ะโบเมลดากับหมากปรินนี่การสลับคู่ครั้งนี้ค่ะเรียกว่าเป็นการสลับคู่ครั้งใหม่นะคะเฉิดฉายใช้ได้กว่าเดิมแน่นอนเพราะว่าแต่ละคู่ค่ะเคมีดูเข้ากันเข้ากันบางคู่เนี่ยรอ return โคจรมาเจอกันในรอบสิบปีกันเลยทีเดียวนะเริ่มต้นกันที่คู่แรกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่ของน้องคิมเบอรี่กับณเดชน์คูกิมิยะคู่นี้ค่ะคุณผู้ชมถ้าใครเป็นแฟนละครของทางช่อง สาม เอส ดี นะคุณผู้ชมต้องบอกเลยค่ะว่าเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วละครเรื่องแรงปรารถนาที่ณเดชน์กับคิมเบอรี่เคยฝากผลงานไว้ยังตราตรึงอยู่ในหัวใจแฟนละครอยู่นะคุณผู้ชมค่ะครั้งนี้เขาจะโคจรกลับมาเจอกันอย่างที่บอกในรอบสิบปีจะต้องมีความพิเศษอย่างแน่นอนละครเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าผู้จัดคนเก่งอย่างคุณอ้อมพิยดานะคุณผู้ชมก็เขาเรียกว่าหยิบยกละครเรื่องนี้มาและวางตัวพระเอกนางเอกไว้นั่นคือณเดชน์กับคิมเบอรี่แล้วมีการ fitting ไปเรียบร้อยแล้วด้วยของคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าฟินจังเลยนะในละครเรื่องใหม่ชื่อก็ต้องบอกเลยค่ะใหม่มากๆสืบลับหมอระบาดอ่าชื่อเรื่องนี้จริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะสืบลับหมอระบาดนะคะส่วนเนื้อหาหรือว่าโครงเรื่องจะเป็นอย่างไรต้องรอค่ะคุณผู้ชมเพราะตอนนี้เนี่ยอยู่ในส่วนของ fitting เรียบร้อยแล้วคาดว่าจะเปิดกล้องเร็วๆนี้แต่เชื่อว่าคู่จิ้นคู่ใหม่ได้เกิดขึ้นแล้วแต่จริงๆบอกว่าเป็นคู่เก่าคู่จิ้นคู่เก่าที่เคยร่วมงานกันเมื่อสิบปีและกลับมารี reunion กันใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะนั่นก็คือณเดชน์กับคิมเบอรี่ค่ะ มาคู่ต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่นี้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าหลายๆคนเนี่ยลุ้นแล้วก็รอผลงานละครเรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะเพราะว่าละครเรื่องนี้ค่ะก็มีการเปิดกล้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ถ่ายทำมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชมค่ะนั่นคือละครเรื่องคือเธอ ได้นางเอกตัวท็อปอย่างน้องญาญ่าอุรัสยาค่ะมาประกบกับพระเอกคู่จิ้นคู่ใหม่นั่นคือมาริโอเมาเลอร์นั่นเองค่ะเรียกว่าเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่เป็นพระเอกนางเอกเคมีใหม่นะคะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าหลายๆคนได้มีโอกาสได้เห็นภาพบางส่วนของละครเรื่องคือเธอไปแล้วและหลายๆคนก็บอกว่าฟินมากๆภายใต้การดูแลของผู้จัดคนเก่งอย่างคุณแอนทองประสมแห่งค่ายทองเอนเตอร์เทนเมนต์นั่นเองค่ะไม่ทำให้แฟนละครผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะคุณผู้ชมขาแต่ที่แน่ๆเราต้องรอกันนิดหนึ่งว่าวันออกอากาศจะออกอากาศวันไหนหรือออกอากาศเดือนไหนเราซื้อหมอนมารอไว้เลยก็ได้ค่ะคุณผู้ชมขาถ้าได้ดูละครเรื่องคือเธอเนี่ยต้องจิกหมอนนอนฟินอย่างแน่นอนนะคะส่วนญาญ่าค่ะคุณผู้ชมหลายๆคนบอกว่าอยากจะให้กลับมาเป็นคู่จิ้นหรือว่าร่วมงานกับณเดชน์อีกอุ้ยคุณคะตอนนี้เขากำลังถ่ายทำอยู่นั่นคือละครเรื่องลายกินรีนะคะที่ณเดชน์กับญาญ่าเนี่ยร่วมงานกันและผลงานนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงาน masterpiece เลยก็ว่าได้นะคะส่วนอีกหนึ่งคู่ค่ะคู่นี้ต้องบอกนะคะว่าแฟนคลับ หลายๆคนค่อนข้างเชียร์ให้มาร่วมงานกันในที่สุดค่ะคุณผู้ชมค่ะหมากปริญกับน้องโบเมลดาค่ะก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่หลายๆคนเนี่ยจับจ้องจับตามองได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าพระเอกมากฝีมือเจอกับนางเอกมากฝีมือคู่นี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนภายใต้จือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะภายใต้การดูแล ภายใต้การทำงานของทางช่อง สาม เอส ดี เนี่ยเขาได้มีมาตรฐานแล้วก็ให้ความแปลกใหม่ให้กับคนดูในหลากหลายมิตินะคะคาดว่าในละครเรื่องใต้เงาตะวันนี้ค่ะที่น้องโบเมลดากับน้องหมากปริญเนี่ยได้โชว์ฝีไม้ลายมือจะต้องทำให้แฟนละครถูกใจอย่างแน่นอนค่ะแต่ละคู่เห็นไหมคะคุณผู้ชมคะเรียกว่าเป็นเคมีใหม่เป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ๆที่ทำให้เรารู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยมากยิ่งขึ้นส่วนคนดูจะอินแค่ไหนหรือคนดูเนี่ยจะรู้สึกว่าฟินกับบทบาทของเขาและเธอหรือไม่ต้องรอค่ะคุณผู้ชมค่ะคาดว่าเราจะได้ชมละครแต่ละเรื่อง นะคะภายใต้การดูแลของทางช่อง สาม เอส ดี นะคะแล้วก็การรังสรรค์จัดคู่จิ้นแต่ละคนให้โคจรมาเจอกันนะคะเป็นความแปลกใหม่ของวงการละครนั่นเองค่ะวันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube TikTok search ไปได้ติดตามไปได้ที่ Maya Hot News ค่ะรับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและรับชมเราผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะที่ Maya Hot News ช่อง ห้าสิบสอง เอส ดี รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมตอนนี้เล็กซี่ขอตัวไปหาคู่จิ้นของตัวเองก่อนแล้วค่ะ